คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมชาวต่างชาติหลายๆ คนถึงตกหลุมรักประเทศไทย บางคนมาเที่ยวแล้วก็กลับมาอีก บางคนถึงขั้นย้ายมาอยู่เลยก็มี หลายคนอาจจะคิดว่าก็แหงละ ของมันถูก ค่าครองชีพก็ไม่แพง ทะเลสวยๆ อากาศก็ดี แต่เชื่อไหมครับว่าเหตุผลพวกนั้นอาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆ เท่านั้น วันนี้นะครับ ผมจะพาไปดูคลิป TikTok ของคุณ Janelle Ciara เธอเป็นชาวอังกฤษที่ย้ายมาอยู่ประเทศไทย และเธอนะครับได้ทำคลิปบอกเล่าเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้คนอยากย้ายมาอยู่เมืองไทย ซึ่งลึกซึ้งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ บอกเลยว่าฟังแล้วใจฟูมากๆ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของคุณจาเนล เราไปฟังมุมมองของเธอคนนี้กันครับว่า ในสายตาของเธอ ประเทศไทยของเรามีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เรื่องราวในวันนี้นะครับมีอยู่ 2 คลิป เรามาเริ่มจากคลิปแรกกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นจากคลิปคุณจาเนลนะครับกำลังเดินอยู่บนถนนสายหนึ่งในเมืองไทย บรรยากาศรอบตัวเธอดูเป็นชีวิตประจำวันมากๆ มีร้านค้าป้ายภาษาไทย มีมอเตอร์ไซค์จอดริมทาง มีสายไฟระโยงระยางที่เราคุ้นเคยกันดี เธอไม่ได้อยู่ในโรงแรมหรูหรือรีสอร์ทริมหาด แต่เธอกำลังเดินอยู่บนถนนธรรมดาธรรมดาของเรานี่แหละครับ เธอมองกล้องแล้วก็พูดกับเราด้วยรอยยิ้มว่า ฉันจะมาบอกเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมคนถึงย้ายมาอยู่เมืองไทยกัน เธอเริ่มต้นด้วยการหักล้างความเชื่อเดิมๆของเราก่อนนะครับ เธอบอกว่ามันไม่ใช่แค่ว่าค่าครองชีพถูก อาหารการกินถูก หรือเพราะชายหาด มีทะเล มีผืนทรายสวยๆหรอกนะ แล้วเธอก็เฉลยครับว่า มันคือผู้คน ความรู้สึกที่คุณจะได้รับเมื่ออยู่ในประเทศนี้ต่างหาก ประโยคนี้นะครับได้ใจผมมาก คือเธอไม่ได้พูดถึงเรื่องวัตถุเลย แต่พูดถึงเรื่องความรู้สึกล้วนๆ คุณจาเนลนะครับเล่าต่อด้วยแววตาที่จริงใจมากครับ เธอบอกว่า ฉันไม่เคยรู้สึกปลอดภัย รู้สึกมีความสุข และรู้สึกพอใจกับชีวิตได้มากขนาดนี้ในประเทศอื่นมาก่อนเลย เพื่อให้คำพูดเธอน่าเชื่อถือ เธอย้ำว่าเธอเป็นนักเดินทางตัวยงเลยนะ เดินทางมาแล้วกว่า 17 ประเทศทั่วโลก แต่ยังไม่เคยเจอความรู้สึกแบบนี้ที่ได้รับจากเมืองไทย เธอเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังว่าตอนปี 2023 เธอมาอยู่เมืองไทย 3 เดือนเต็มๆ แล้วคุณเชื่อไหมครับ เธอไม่มีวันที่แย่เลยแม้แต่วันเดียว เธอบอกว่าไม่เจอวันแย่ๆเลยสักวัน ไม่มีวันไหนที่รู้สึกเศร้าเลย ต่อให้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นบ้าง คนที่นี่ก็จะมีทัศนคติที่ว่า โอเค ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ซึ่งมันก็เป็น mindset แบบไม่เป็นไรของคนไทยเรานี่เอง ที่ทำให้เรื่องแย่ๆ มันดูเบาลงเยอะเลย จากนั้นนะครับ เธอก็ได้ขยี้ประเด็นสำคัญ เธอบอกว่า มันคือผู้คน คนไทยคือคนที่น่ารักที่สุด เป็นคนที่มีความสุขที่สุด เท่าที่ฉันเคยเจอมา อีกเรื่องที่เธอเน้นย้ำมากๆก็คือ ความปลอดภัยครับ เธอบอกว่าประเทศนี้ปลอดภัยมาก ในฐานะที่เธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอสามารถเดินไปไหนมาไหนคนเดียวตามท้องถนนได้อย่างสบายใจ แม้แต่ตอนกลางคืน เธอก็ยังคงเดินในเส้นทางเดิมๆนี้ได้โดยไม่รู้สึกกลัว ซึ่งเธอบอกว่านี่เป็นสิ่งที่เธอไม่มีทางทำได้เด็ดขาดถ้าอยู่ที่อังกฤษ เธอยังได้พูดประโยคที่ทรงพลังมากๆครับว่า ถ้าฉันมีลูกแล้วต้องใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษ ฉันคงจะกลัวมากๆ การที่เธอเปรียบเทียบแบบนี้ มันทำให้เราเห็นภาพเลยว่า ความรู้สึกปลอดภัยที่เธอได้รับจากเมืองไทยนั้น มันมีค่ากับเธอมากจริงๆ ปิดท้ายคลิปแรกนะครับ เธอก็ได้สรุปความรู้สึกดีๆครับว่า ความรู้สึกปลอดภัย ความสุข และความรู้สึกเหมือนได้รับการดูแลเอาใจใส่ในประเทศไทยนี่แหละ คือเหตุผลที่ทำให้หลายๆ คนอยากย้ายมาอยู่ที่นี่ แล้วเธอนะครับก็ได้ทิ้งท้ายแบบน่ารักน่ารักว่า ถ้าคุณยังไม่เคยมาที่นี่ ฉันว่านี่คือสัญญาณให้คุณมาลองสัมผัสด้วยตัวเองได้เลยละ หลังจากดูคลิปแรกจบนะครับ ผมก็เลื่อนไปเจออีกคลิปหนึ่งของเธอครับ คลิปนี้เหมือนเป็นบทสรุปสั้นๆ แต่ตอกย้ำความรู้สึกเดิมได้อย่างชัดเจนมาก บรรยากาศในคลิปจะดูร่มรื่นขึ้น มีต้นไม้ มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น แต่ก็ยังคงเป็นถนนท้องถิ่นเหมือนเดิม คราวนี้เธอใส่แว่นกันแดดสีดำ ดูชิลมาก แล้วก็มีตัวหนังสือขึ้นบนคลิปว่า Why everyone is moving to Thailand ทำไมทุกคนถึงย้ายมาอยู่เมืองไทย เธอเริ่มต้นคล้ายๆเดิมครับ โดยที่เธอบอกว่า ฉันจะบอกเหตุผลที่แท้จริงให้ฟัง เธอบอกว่าเธอกำลังออกมาเดินตอนเช้า แล้วบรรยากาศรอบตัว มันทำให้เธออยากแชร์ความรู้สึกนี้ สภาพแวดล้อมและพลังบวกที่นี่ ความใจดีของผู้คน วิถีชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นอิสระ และมีความสุขมากๆในประเทศนี้ นี่แหละคือเหตุผลที่แท้จริง เธอยังคงย้ำคำเดิมว่า มันไม่ใช่เรื่องความถูก ไม่ใช่เพราะแสงแดดหรือทะเล คุณไปหาจากประเทศอื่นก็ได้ แต่ประเทศไทยมีผู้คนที่เป็นมิตรที่สุดในโลก สุดท้ายนะครับ เธอก็วนกลับมาที่หัวใจของเรื่องทั้งหมดอีกครั้งครับ นั่นก็คือผู้คน เธอบอกว่าคนไทยน่ารักเสมอ มีความสุขเสมอ และพร้อมช่วยเหลือเสมอ และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่แท้จริง ที่ดึงดูดให้คนย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย หลังจากที่คุณจาเนลนะครับ ได้แชร์ความรู้สึกของเธอออกไปนะครับ ปรากฏว่าคลิปของเธอได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และใต้คอมเมนต์ก็กลายเป็นพื้นที่ที่ชาวต่างชาติคนอื่นๆ เข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของตัวเองกันเพียบเลยนะครับ ซึ่งมันก็น่าสนใจมากๆ เพราะเราจะได้เห็นภาพของประเทศไทยจากหลากหลายมุมมองเลย วันนี้ผมเลยคัดคอมเมนต์เด็ดๆ มาแปลให้ทุกคนฟังกันครับ มาดูกันว่าคนอื่นเขาคิดเหมือนคุณจาเนลกันไหม แน่นอนครับว่ามีทั้งคนที่เห็นด้วยและคนที่มีมุมมองต่างออกไป คอมเมนต์แรกนี้นะครับก็มาแบบท้าทายเลยครับเขาบอกว่าคุณต้องลองไปดูข่าวในเมืองไทยสัก 2-3 ชั่วโมงนะจากคอมเมนต์นี้นะครับก็มีคนไทยเข้ามาตอบคอมเมนต์ด้วยความภาคภูมิใจว่าประเทศไทยก็เหมือนประเทศอื่นๆทั่วโลกนั่นแหละมีทั้งคนดีและคนไม่ดีแค่ที่นี่มีคนดีเยอะกว่าเท่านั้นเองอย่ามาดูถูกกันนะฉันคนไทย 100% ในขณะที่มีคนตั้งคำถามก็มีอีกหลายคนมายืนยันความรู้สึกดีๆครับอย่างคนนี้เขามาพูดถึงรอยยิ้มของคนไทยว่าฉันไปไทยมาแค่14วันเองตอนกลับปวดหน้าไปหมดเลยเพราะยิ้มตลอดเวลาแล้วเดือนเมษายนนี้จะกลับไปอีกครั้ง ไม่ใช่แค่คนที่มาเที่ยวสั้นๆนะครับคนที่ย้ายมาอยู่แบบยาวๆก็มายืนยันอีกเสียงครับเขาบอกว่าใช่เลยเป็นที่ที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับการใช้ชีวิตผมอยู่ที่นี่มา8ปีแล้วไม่เคยคิดจะย้ายกลับไปอีกเลย มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ให้มุมมองที่ลึกซึ้งและน่าสนใจมากๆเกี่ยวกับสังคมไทยครับเขาบอกว่าความเหลื่อมล้ำเรื่องความรวยจนที่นี่มันสูงมากแต่กลับไม่มีความอิจฉาริษยากันเลยคุณสามารถจอดรถซุปเปอร์คาร์ไว้ข้างๆย่านคนยากจนได้เลยรถของคุณจะปลอดภัยดีไม่มีการมาทุบทำลายหรือทำอะไรทั้งนั้นผู้คนก็ไม่ได้ตัดสินกันเลย กลับมาที่ประเด็นเรื่องความปลอดภัยอีกครั้งนะครับก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณจาเนลเต็ม 100% นะครับเขาแย้งว่าถึงฉันจะชอบเมืองไทยมากแค่ไหนก็ตามแต่เรื่องที่บอกว่าเดินตอนกลางคืนได้สบายๆเนี่ยมันเป็นแค่สิ่งที่คุณคิดไปเองหรือเปล่าเพราะเมืองไทยมันไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คุณพูดหรอกลองไปดูข่าวท้องถิ่นของไทยสิที่นี่ยังดีอยู่ก็แค่อากาศดีกับของถูกเท่านั้นแหละ แล้วคุณจาเนลนะครับเจ้าของคลิปก็เข้ามาตอบด้วยตัวเองเลยครับว่าฉันเป็นผู้หญิงจากอังกฤษที่เคยมีประสบการณ์มาแล้วทั้งสองที่ขอยืนยันเลยว่าที่นี่ปลอดภัยกว่าที่อังกฤษแน่นอน และนี่คืออีกเสียงนะครับที่มายืนยันความรู้สึกปลอดภัยแบบหาที่ไหนไม่ได้ว่า คุณรู้ใช่ไหมว่าเวลาที่อยู่บ้านของตัวเองมันจะรู้สึกผ่อนคลายกว่าอยู่ข้างนอกขนาดไหนประเทศไทยเป็นประเทศเดียวเลยที่ผมรู้สึกผ่อนคลายเหมือนอยู่ที่บ้านไม่ว่าคุณจะอยู่ข้างนอกหรือแม้แต่ตอนกลางคืนก็ตาม ความคิดเห็นถัดมานะครับคนนี้มาพูดถึงความช่วยเหลือจากคนไทยเขาได้บอกไว้ว่า ฉันเห็นด้วยเลยนะฉันอยู่ที่นี่มา3ปีแล้วเดินไปไหนมาไหนก็เยอะถ้าฉันเจอปัญหาอะไรขึ้นมานะแค่เอ่ยปากถามคนไทยเท่านั้นแหละพวกเขาก็พร้อมช่วย หลายคนนะครับรู้สึกว่าการมาเมืองไทยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตจริงๆ อย่างคอมเมนต์นี้ครับเขาบอกว่า ฉันมาอยู่เมืองไทยเดือนนึง มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย ฉันรู้สึกเหมือนคุณเป๊ะๆ แม้แต่คนที่มาจากที่ที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามมากๆ ก็ยังตกหลุมรักเมืองไทยครับ เขาบอกว่า ฉันอยู่ที่นั่นเมื่อปีที่แล้ว อยู่เป็นเดือนเลย ไม่อยากกลับอเมริกาเลย ฉันมาจากแคลิฟอร์เนีย ที่นี่ก็สวยนะ แต่ใช่เลย ประเทศไทยปลอดภัยมาก และผู้คนน่ารัก ปีนี้ฉันจะกลับไปอีกครั้ง แต่ก็มีคอมเมนต์ที่แฝงไปด้วยความจริงแบบติดตลกนิดๆครับ เขาบอกว่า ถ้าคุณเจอสถานที่ดีๆบนโลกนี้นะ จงเงียบเอาไว้ เพราะเดี๋ยวผู้คนจะแห่ไปทำลายมัน หลายคนนะครับก็เปรียบเทียบชีวิตที่บ้านเกิดที่เต็มไปด้วยความกดดัน เขาบอกว่า ฉันใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษต่อไปไม่ไหวแล้ว มันเครียดและต้องแข่งขันกันสูงเกินไป และไม่ใช่แค่อังกฤษนะครับ แต่คนที่มาจากดูไบก็ยังเลือกประเทศไทย เขาบอกว่า เรากำลังจะย้ายจากดูไบไปเมืองไทย เราไปเที่ยวมาเมื่อปีที่แล้ว แล้วไม่อยากกลับเลย ประเทศไทยคือที่สุดแล้วจริงๆ สำหรับชาว digital nomad นะครับ หรือคนทำงานที่ไหนก็ได้ในโลก ก็เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยครับ เขาบอกว่า เหมือนกันเลย ในฐานะ digital nomad ผมรักเมืองไทยมาก ผมมาที่นี่ครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ตัดสินใจอยู่ต่อเลย จนตอนนี้ยังอยู่ที่นี่ มีคนหนึ่งนะครับ อยู่มาเป็น 10 ปี มายืนยันว่าการตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่นี่ มันถูกต้องที่สุดแล้ว เขาบอกว่า ผมย้ายมาอยู่เมืองไทยเมื่อ 27 ปีที่แล้ว และดีใจมากที่ได้ทำแบบนั้น ล่าสุดผมเพิ่งแต่งงานกับสาวไทยที่แสนดี และซื้อบ้านที่น่ารักด้วยกัน ในราคาที่ถูกกว่าอังกฤษแทบเทียบไม่ติด และคอมเมนต์สุดท้ายนี้ ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ เขาบอกว่า ผมเพิ่งกลับมาจากฮันนีมูนที่เมืองไทย 2 สัปดาห์ เวลาคนถามผมว่าเป็นยังไงบ้างนะ เอาจริงๆ ผมใช้เวลาพูดถึงผู้คนมากกว่าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวซะอีก พวกเขาคือคนที่ดีที่สุดในโลกเลย ฟังจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ส่วนตัวผมรู้สึกดีมากๆเลยนะครับ มันมีทั้งมุมที่เห็นต่าง ซึ่งเป็นเรื่องจริงที่ทุกสังคมมี แต่เสียงส่วนใหญ่ที่สะท้อนกลับมา มันเต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอยยิ้ม ความรู้สึกปลอดภัยเหมือนอยู่ที่บ้าน น้ำใจคนไทยที่พร้อมจะช่วยเหลือเสมอ หรือแม้แต่วิถีชีวิตที่ไม่แข่งขันแย่งชิงกันมากนัก สุดท้ายแล้วมันก็วนกลับมาที่จุดเดิมที่คุณจาเนลบอกไว้เลยครับว่า สินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดของประเทศไทย อาจไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม แต่คือผู้คนและพลังบวกที่พวกเราสร้างขึ้นมาด้วยกันนี่เองครับ หวังว่าเรื่องราววันนี้จะทำให้ทุกคนยิ้ม และได้ภาคภูมิใจในบ้านของเรามากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ